อบเจ้าที่กินโมจิครีมชีสผล
โมจิครีมชีสผลไม้
และวันนี้เราทำโมจิไม่ค่อยจะสำเร็จเท่าไหร่
<laughs> ใช
เพราะฉะนั้นเราก็จะลงโทษตัวเองด้วยการกินกับอุปกรณ์แอนเคยได้ยินคำว่าโพเพไหมคะอ่า
่ อ๋อ ขึ้นสองตัว
เขาก็อาจจะนั่งตักกันก็ได้ค่ะพี่แอนเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่าจักรยานในการรับชมหรือว่าวันนี้มันไม่
เออ ใช้จักรยานในการรับชม อุ้ยอุ้ย
อุ๊ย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 
อุ้ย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 อ่ะอ้าวอ้าว
อ่ะเอา แปลกแปลก
แปลกๆนะ
แปลกเขาทำอะไรกันฉันไม่กล้าดูปิดตาท่ามันสองมากทำไมเราถึงมาเจอกูกูทำอะไรแบบนี้วะ
คือ อ่ะ เหลือคนเดียวนะ เสร็จแล้วค่ะ ดูนะทุกคน
โอ
โอ้
้
ยยืดจริง
ไม่ได้น่ากินเลย
อืมอืมอืม
อืม
อืม
โอ้โห
อืม
อืม ถึงว่าจะไม่น่าถึงรสชาติดีมาก อืม
อื ม
อืมแต่ยังล่ะ โพเพนอ่ะ
อืมอุ้ย
อืม
ไม่สนใจละ
จะสนใจไหม
ครีมชีสอร่อยมากเลยอะ
เหมือนเสียงลากเก้าอี้อ่ะ
อ่ะ
แล้วใครลากเก้าอี้ข้างบนนะ